นิทานจีนสอนลูกรักตอนเรื่องที่ยากจะเป็นเช่นเดิม ข้าราชการผู้หนึ่งแซ่เจียงเขาเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยมาหลายปี ภรรยาของเขามักจะบ่นว่าเขาคงจะเป็นขุนนางผู้ยากจนที่สุดในปฐพีนี้ไปอีกหลายปี หากยังไม่คิดจะทุจริตเล็กๆ น้อยๆบ้าง แต่ขุนนางเจียงยังคงยึดมั่นในคุณธรรมเรื่อยไปจนภรรยาของเขาเก็บเสื้อผ้าหนีไปในที่สุด ไม่กี่ปีต่อมาขุนนางเจียงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเสนาบดีใหญ่ ได้รับเงินทองลาภยศบ้าน ที่ดินบริวารและของพระราชทานมากมาย ภรรยาของเขารู้ข่าวก็รีบกลับมาคุกเข่าวิงวอนขอกลับมาเป็นภรรยาของเขาอีก ขุนนางเจียงจึงให้นางตักน้ำมาครึ่งถังแล้วให้เทลงพื้นดิน จากนั้นก็ให้เก็บน้ำคืนใส่ถัง ภรรยาเก่าพยายามเก็บน้ำใส่ถังเป็นเวลาครึ่งวันก็เก็บได้แต่โคลน ขุนนางเจียงจึงกล่าวว่า เจ้าทิ้งข้าไปแล้วจะหวนคืนกลับมาทำไมเรื่องบางอย่างมันยากจะคืนกลับดังเดิมได้ ก็เหมือนน้ำถังนี้นั่นแหละ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ